ตอนนี้ชีกำลังจะไป
ภูเก็ต
รู้ไหมเพียอยู่ห้องไหน ห้องฉุกเฉินจ้าทริปนี้จะได้เที่ยวไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ชีกำลังจะไป
ภูเก็ตอาโนจะไปด้วยใช่เปล่า
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
บ๊ายบายอาโน กลับบ้านคนเดียวแล้ว
ดูแลบ้านด้วยนะครับ
ถึงแล้วนะคะ
เธอมากับฝนสวยตรงที่เดิน
ตากฝน <laughs> ฝนตกเฉยเลย ไม่ทันไรนะคะป้าก็ดูอโนซะแล้ว
เป็นเซ็นทรัลครับ
ดูอโนอยู่ไหนแล้วลูก
นั่นวิ่งไปใต้รถแล้ว
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ถึงแล้วนะคะรีสอร์ทที่พักของเรานะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า สวยมากเลย สวยมาก ซึ่งชีนะคะนอนกับมาม่าสองคนนะคะดึงดึงนี่เลย ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ private pool นะคะ ซึ่งห้องของเราเนี่ยก็จะมีสระว่ายน้ำด้วย เป็นสระว่ายน้ำเล็กๆแบบนี้สบายๆเลยนะคะ แล้วก็เห็นวิวทะเลนะคะ แล้วก็มีต้นไม้อยู่นิดหน่อยนะคะ สวยงามมาก บรรยากาศดีสดชื่นมากเลย ก็ตรงนี้เนี่ยสามารถเปิดจากุซี่ได้ด้วย นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเตียงนอนกันต่อ เตียงนอนที่ชีจะสวีทกับมาม่าสองคนตะดานนี่เลย เตียงนะคะ ซึ่งก็จะนอนสองคนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ step ลงไปนะคะ ก็จะมีให้เราได้นอนอีกแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำเลยนะคะ ที่ชอบอ่างมากทุกคนอ่างแบบใหญ่มาก เข้าไปนอนได้แบบ โอเคมาชีนอนนี่นะคะ
บ๊ายบาย
เป็นไงมาห้องสวยไหม
สวยมาก
นักรบย่อมมีบาดแผล เฮ้ย เป็นไร อุ้ยแม่ มันลื่น มันลื่น มันลื่นตะไคร้ รู้ไหมเพียอยู่ห้องไหน ห้องฉุกเฉินจ้า ชีเป็นคนที่แย่ปะแต่ละไข่ล้มหรือใครเป็นอะไรชีชอบขำอะแต่นี่ขำได้นะเพราะพี่ชายตัวเองนะทุกคนป้าเพียเป็นไงบ้าง
รอผลเอ็กซเรย์อยู่
เข้าไปเยี่ยมแล้วไหม
ไม่ได้
ฮะ ตอนนี้ยังขำอยู่นะ เพราะว่ารอผลเอ็กซเรย์อยู่แล้วเดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันค่ะ
เราล้มแล้วก็กระแทกไปอะครับ แต่ว่าไม่มีแผลไม่มีหักไม่มีฉีกอะไร
โอ้ดีจัง
ครับ
ขอบคุณมากนะลูก
ครับผม
เอากางเกงในมาให้แล้วนะ ชีเป็นคนอย่างเงี้ยชีชอบขำอะทุกคน มันไม่ดีเลยอะเฮ้ยรู้ป่าวว่าชีอะเดจาวูตอนที่ชีไปหัวหินน่ะแล้วที่ชีโดนบันไดเลื่อนหนีบอะเนี่ย
เออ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 
คือมันเข้าทางประตูหลังเป็น ambulance อย่างงี้เดะเลยชีจำได้เนี่ยแล้วชีเจ็บมากตอนนั้นเนี่ย
เดะเลยใช่ใช่ นี่ยังเป็นแผลเป็นเหรอ
มันมีแผลแผลเป็นอยู่นิดนิดเดียวน้อยมาก
โอ้โห
ตอนนั้นชีโดนบันไดเลื่อนหนีบเข้าไปเลยค่ะทุกคนทริปนี้จะได้เที่ยวไหมเนี่ย มือเป็นไรอะ ตอนนี้เรามากินข้าวกันที่ระยานะคะ นี่เลย เปิดมาอันแรกน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะ ผักต้มกะทินะคะ แล้วก็ยังสั่งมาอีกเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้หิวมาก ทุกคนขอจัดเต็มก่อนนะ
The next morning.
Morning ค่ะมาม่า morning ป๊า เช้านี้นะคะ ชีจะมาโยคะเป็นตัวแทนของครอบครัว ส่วนคุณเอิร์ธนั้นใช้การเจ็บก้นเป็นข้ออ้าง จริงๆแล้วเขาเป็นคุณนายตื่นสายประจำบ้านนะคะ เราก็กำลังจะไปโยคะ แต่จริงๆอะคือได้เหงื่อแล้วเพราะเมื่อกี้ไปวิ่งริมทะเลงงมาก แล้วก็มาเข้าคลาสโยคะสายด้วยเพราะว่าชีอะเข้าคลาสเก้าโมงแต่คือตอนนี้เก้าโมงสิบแล้วหูแล้วทางขึ้นก็คือได้ออกกำลังกายอีกหนึ่ง คือวันนี้นะคะแผนของเราจะค่อนข้างแน่นเนื่องจากว่าเราอะมากันแค่สองคืนสามวันค่ะ ซึ่งชีก็เลยพกชุดมาหลังจากโยคะเสร็จเนี่ยชีก็จะเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปลุยต่อเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูว่าคลาสที่เรียนที่เนี่ยคือสถานที่เป็นยังไงทุกคนคือแบบสุดฟิน นี่ได้เรียนริมทะเลเป็นครั้งแรกเลยเพราะปกติคือแบบเวลามาเที่ยวจะไม่ค่อยตื่นนะคะ สุดๆไปเลยนะคะ เตรียมของ หลังจากที่เล่นโยคะเสร็จนะคะ ชีก็ทานข้าวอย่างหิวโหยมาก แล้วตอนนี้กำลังจะไปหาที่ถ่ายรูปเล่นนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีแบบที่สวยๆถ่ายด้านบนเลย นี่เปลี่ยนชุดแล้วอย่างรวดเร็ว หน้าตาเหมือนไม่เสียเหงื่อให้การออกกำลังกายมาเลยนะคะ วิวสวยมากเลยชีรู้สึกว่าเขาว่าจัดแบบโทนสีของต้นไม้ได้สวยมาก คือสีเหลืองมันตัดกับสีฟ้าแบบสวยอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้ก็คือช่างกล้องป๊าป๊ามามาอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าป๊ามาจะทำอะไรกันอยู่ป๊ามานั่นอยู่ตรงนี้นะคะ ม้าเมาเรื่องอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี้ย
ก็ตอนนั้น
อ่ะสัมภาษณ์ป๊าหน่อย
ป้าคิดว่าอยากจะให้ลูกเป็นพิธีกรหรือว่าอ่านข่าวไง
แล้วป๊าอยากให้เป็นอะไรอีกนะนอกจากพิธีกร
ก็ เออพิธีกรนักแสดง
นักแสดงอ่ะแสดงได้เก่งมาก
หรือว่าดู
ถ่ายถ่ายไม่ใช่ ไม่ใช่ ให้ป๊าถ่ายชี้กับม้าให้หน่อย
อ๋อได้
นี่ตอนนี้ป๊าเขากำลังขำนะคะเพราะเราใช้ GoPro ที่ถ่ายมาแล้ว สามสี่ คลิปจนเห็นว่ามัน work ทุกคน
สำหรับ vlog นี้นะคะชีใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็น GoPro เก้า นะคะ ซื้อตั้งแต่วันแรกที่เขาออกมาเลยทุกคนใช้มาหลายเดือนแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้แกะซีลออกเลย มันใช้ดีมากทุกคน แล้วก็มันก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นแบบเลนส์กว้างเลนส์แคบอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ
ม้าเป็นนางเอกเดี๋ยวชีเป็นนางร้าย นี่เธอมากับใครน่ะ
โอ้ฉันก็มาครอบครัวสิคะ
เออ จะผลักเธอตกน้ำ
อย่าอย่าทำกับฉันแบบนี้นะ
มา เมื่อกี้นี้ป้าบอกว่าเป็นแรงเงาเวอร์ชันพิเศษใช่ปะถามป้าหน่อยเป็นไงป้าเป็นผู้กำกับ
น่าจะดีกว่านี้เรื่อยๆนะ ถ้าได้มีประสบการณ์มากขึ้น หวังว่าจะมีตอนต่อๆไป
พักกองเลิกกองค่ะ
อ่านทำไม
มาเยี่ยมคนป่วยไง คนป่วยทำอะไรอยู่อะ
นั่งดูค่ะ
อะทำไมคนป่วยก้นหายแล้วอะงงมากจบแต่ว่าป่วย
ไม่ได้จบจริงๆยังยังปวดอยู่แต่มันดีขึ้น ดีขึ้นก็มาหาว่า
เขียนเดินเขียนเดินเหมือนคนท้องเลยอะ
สงสาร
เมื่อกี้ชีลงไปว่ายน้ำนะคะ โอ้โห แล้วคือแบบมันเป็นรอยดำแบบรอยขากางเกงเลยค่ะ อืม
ชีคาดหวังมากว่าน้ำมันของสปาเนี่ยจะทำให้ขาสองสีของชีนะคะ มันกลายเป็นสีเดียวกันได้แต่สงสารม้ามากม้าเป็นตากล้องจำเป็นของทริปนี้
สวยมาก
เป็นกำลังใจให้ม้าหน่อยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะ
ทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้ม้าเพราะม้าเป็น
เอาได้ละ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าอ่างๆนะคะนี่เลย
เป็นอ่างลงแล้วก็เป็นส่วนส่วนตัวหมากอ่ะ
ผ่อนคลายมาก
ทำตัวแบบบายๆนี่ อ่า
บายบายสบายสบายนี่
ใช่
ตอนนี้นวดเสร็จแล้วนะคะทุกคนชีอยากจะบอกว่าพลังน้ำมันมีอยู่จริง คือมันทำให้แบบผิวมันเสมอกันเห็นไหมคะว่ามันไม่เป็นรอยตัดแล้วอะจากตอนแรกที่คือเป็นรอยตัด ตัดขอบกางเกงชัดมากนะคะ เย่อะมาแล้ว
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ยังไงบ้างก็ คือเมื่อวานลื่นล้มใช่ไหมก็หลังกระแทกใช่ไหมก้นกบแล้วก็มือก็ค้ำก็มือก็จะบวมแล้วก็ตรงก้นกบก็จะแบบปวดแต่ไปเอ็กซเรย์แล้วมันก็
อ่า อ่า เขียวไหมก้นเขียว
คือคือก้นเนี่ยไม่เห็นว่าเขียวไหมแต่มือเขียวตอนแรกมือบวมใช่พอดีรีสอร์ทที่มาคือมันเป็นแบบมีเรื่องของแบบ
มือบวมเลยนะ กายภาพต่างๆอืม
กายภาพใช่ เขาก็เลยทำให้สองสองอย่างก็คือทำเขาเรียกว่า
อืม
TENS กับอัลตราซาวด์แต่ข้างหลังอะดีดีขึ้นสบายได้คอนเทนต์โดยที่ไม่คาดคิดเลยแต่ว่าไม่ได้จะดีกว่า
อยู่ดีๆป้าเขาก็มาอวดว่าเนี่ยป้าเซลฟี่เองแต่ไม่ชำนาญคือพวกเราสามคนน่ะกลับมาจากสปาแล้วก็เห็นว่าเอ้ยทำไมเหมือนจะมีคนเพิ่งขึ้นมาจากสระว่ายน้ำยังไงก็ไม่รู้ป้าเซลฟี่เองแต่ยังไม่ชำนาญไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยหนึ่งรูป <laughs> ป้าเปลี่ยนรูปดิเพลายดิ
ไม่เอา
อย่างจี้ เขียนลงไปเลยมาไปมา
เออดีแช่น้ำดีมากเลย
อืม feel good
เนี่ย
ป้าป้ามาทะเลป้าเอาเสื้อหนาวมาด้วย
เอ้ยไม่นี่เขาเรียกว่าเสื้อครอปไงใช่เปล่าเสื้อแจ็คเก็ตทำไมเหรอ
แล้วม้าคือแต่งหรู
เออใช่
แต่งหรูมากเคยเจอเพื่อนกันซีนป่ะทุกคนนี่เลยพ่อแม่กันซีนก็มีค่ะตอนนี้ฝนตกนะฮะฮะ
นี่มาแล้วรถมาแล้ว
จากร้านอาหารเราจะไปเลย
ไปกินเออใช่ไปเลยไม่เข้าห้องแล้วกะเพราไก่ เชียเป็นคนที่แบบชอบกินกะเพราของโรงแรมมาก
อันนี้ก็อร่อยเนาะ กินด้วยกัน
อืมอร่อย
อาโนสวัสดีครับอาโนไม่กินข้าวเหรอลูก น่ะ เสื้อฟ้านะคะ อยู่ตรงนี้ ให้อโนดมกลิ่น ตอนนี้มีแต่กลิ่นฉี่อโนแล้วมั้ง
ปกติต้องลูบหลังมันแล้วก็คุยกับมันมันถึงจะกินหมดเลยทีเดียว แต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่คุ้น
เฮ้ยกินแล้ว
อ่า
กินแล้ว
ไอ้กินอะไรไปดมๆเฉยๆ
กินหลอกไหมอ่ะโนกินหลอกไหมอ่ะ เปิดวาร์ปมากันที่ Central Festival ภูเก็ตเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ร้านคิสเลยนะคะ ซึ่งก็มีหน้าร้านของเราด้วยนะคะ ซึ่งที่นี่เนี่ยก็เพิ่งเปิดมาได้ไม่นานเลยสำหรับสาขานี้นะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ภูเก็ตนะคะ สามารถมาช็อปกันได้ที่นี่เลยนะคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่กันที่นี่นะคะ ก็ตอนนี้ชีมาเดินถ่ายรูปเล่นกับมาม่านะคะเดี๋ยวให้มาภาคเลยอะ
ดูบรรยากาศรอบๆ โอ้ มีโขดหินด้วย แต่ระวังลื่นนะฝนตกอ่ะ ตอนนี้เรากำลังถ่ายทำอะไรคะเป็นบลัชอ่า
ค่ะ Perfect Cheek Cherry นะคะ นี่เลยดีงามมาก ซึ่งชีทาอยู่วันนี้ด้วย มันก็จะเป็นแบบแก้มชมพูชมพูนิดนึงนะคะแต่ตอนนี้คือเราต้องรีบมาก
อืม
เพราะว่าเราจะเช็คเอาท์เก้าโมง ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงห้าสิบสอง
เราเดินตามนางแบบไป มาเห็นดอกไม้แล้วก็ชอบนะ
นึกถึงพี่โพสแล้วส
ใช่
ิ
พี่โป๊ชอบมากดอกลีลาวดี
ก็อยู่บนเครื่องบินแล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมพร้อมกลับกรุงเทพ ไปหาอาโน เดี๋ยวรอดูกันว่าอาโนจะคิดถึงใครที่สุดนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเราถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าอาโนจะวิ่งเข้าหาใคร โดยสี่คนจะยืนแยก
ไปหาคนฝึกก่อนเลยครูฝึกครูฝึก
ไปหาครูฝึกโอ้ยอาโน
เป็นไงบ้างโอ้โหตัวอย่างเหม็น
อาโนเป็นลูกทรคุณมะเนี่ย ไม่ไปหาปลามา
นู่นนู่นป้าป๋านู่น